How will we end? Believe the time is always forever, and I always be here.
สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ Bie gamez Channel นะฮะ หรือเรียกว่า Bie gamez Channel ก็ได้อ่ะ Bie gamez Channel วันนี้เราจะมาต่อเหมือนเดิม <coughs> ก็คือการลงเหมืองนะครับ ตามหา diamond ให้เจอ ไปเลย ภารกิจนี้ตามหา diamond ให้เจอนะ ถ้าการตามหา diamond เนี่ย เราจะเอามา enchant ของหรือไม่ทำ pickaxe หรือชุดเกราะนี่แหละ enchant ของอ่ะ อยาก enchant ของว่ะ enchant ที่ขุดอันนี้ ไม่ต้อง enchant เพราะว่าใช้พังมาก่อนเลยก็ได้ เหมือนเดิมเหมือนเก่า เหมือนเดิมเหมือนเก่านะดูดิว่าเขาจะได้หรือเปล่า ไม่ตกลาวาอีกแล้ว ไม่ตกลาวาอีกแล้ว <coughs> โอ้ยทางไหนต่อ ทางไหนวะ ตอนนี้ผมจะไปทางนี้นะ ไม่ไปทางนั้นอ่ะ ทางนั้นไม่เอาอ่ะลาวา <coughs> การลงเหมืองนี้มันกาจะลงเหมืองนะครับ ผมจะลงเหมืองได้หรือเปล่าเนี่ย วิธีการลงเหมืองนี่ผมจะ ทอดมันตรงกับผักกาดหน้าแบบนี้ ใช้ที่ขุดทั้งหมดเลยดีกว่า pickaxe เนี่ย ฮ่านึกว่าเจอแร่สีฟ้าไม่เจอแร่สีฟ้าบ้างเลยเหรอ ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก อ๋อเลเวลนี่อุ๊ยเหมือนจะเจอ เลเวลนี่ก็ ผมไปฆ่าวัวมาอย่างที่บอกกันไว้ ไม่ได้โกงอะไรนะเลเวล25แล้วเก็บไว้ enchant ของจะเจอ diamond ไหม ขุดนี่ด้วยถ่าน ไม่ต้องขุดดีกว่าไม่ต้องขุด ทางนี้เคยไปยัง ไปขึ้นข้างบนมั่งดีกว่า ชั้นบนมั่งจะมีอะไรบ้างชั้นบน ขุดแบบทะลุทะลวงโอ้โหเป็น พุนเลย ไม่ต้องขุดหรอกไม่ต้องขุดมันคงจะไม่มีหรอกมั้ง เอาอยู่แถวๆนี้กันละกลางๆดูก่อนดูก่อนอ้อยดูก่อน นี่ล่ะ ขอให้เจอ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 มั่งเหอะ ขอให้เจอขอให้เจอบ้างเถอะ จะเจอไหม เจอ diamond แล้ว โอ้ย สวรรค์ ทรงโปรด diamond ในสุดก็เจอแล้วนะครับ โอ้ย เอาเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีทั้งหมดกี่ก้อน 6 ก้อน เป็นไปได้ คงจะซ่อนกันเอาไว้นะฮะ เป็นไปได้ยังไง6 ก้อนเลย เพราะอันเนี่ยมันต้องทะลุออก โอ้โหกว่าจะเจอ กว่าจะเจอ กลับขึ้นเหมืองนะผมขอขึ้นเหมืองก่อน ขอขึ้นเหมืองก่อนนะได้ diamond แล้ว ได้ diamond แล้ว ได้ diamond แล้วได้ diamond แล้ว ที่ขุดเพชรที่ขุดเพชรที่ขุดเพชร ที่ขุดเพชรที่ขุดเพชร enchant ของ อ้าว yes ได้ diamond แล้วโอ้โหดีใจมาก diamond นี่ ตอนนี้สำคัญแล้วนะฮะ ส่วนรางเพชรนี่เมื่อก่อนมันไม่สำคัญอะไรเลยเดี๋ยวนี้สำคัญแล้วใช้ enchant ของ เมื่อก่อนนี่เขาหาว่าเป็นขยะกันหมดเลยนะฮะ เป็นขยะตรงไหน ขึ้นไปก่อน yes โอ้ค่ะอันนี้คือเป็น biome ไม่ใช่ biome นะ ผมไม่ได้ซีดเลย ก็มาเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวพึ่งน้ำทำอันนี้ <laughs> อะไรวะ อะไร obsidian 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 เจ้าเข้ามาแล้ว เพชรเข้ามาแล้ว6 เม็ดเองอ่ะ โอ้โห <laughs> รวยมาก รวยมากเลย6เพชร6 เม็ดเอง <laughs> แต่ก็ยังดีถือว่ายังดี โอ้ยมาคาที่แล้วหาไม่เจอเลย มาเขาด้วย Coal แปลว่าถ่าน ถูกแล้ว <laughs> Coal แปลว่า coal แปลว่าถ่านถูกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันเดียวคลิปหน้าจะทำโต๊ะ enchant สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย